ขอเข้าไปนะครับ ห้องมืดจัง นิชิมิยะ ฉันเข้าไปแล้วนะ กล้องอยู่นี่เอง เอ๊ะแล้วมีแบตหรือเปล่า เฮ้ย จากตรงนี้ก็เห็นดอกไม้ไฟเหมือนกัน นิชิมิยะ เธออยู่นี่ นิชิมิยะ นิชิมิยะ เดี๋ยวก่อนสิ นิชิมิยะ เธอจะทำอะไรนะ นิชิมิยะ ฮะ นิชิมิยะ ฮะ นิชิมิยะ ชากะ ทำไมล่ะนิชิมิยะ นิชิมิยะจะจำ ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานพละกำลังให้ลูกอีกสักอึดใจหนึ่ง แล้วลูกจะไม่วิ่งหนีเรื่องที่ไม่สบายใจอีก เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ลูกจะตั้งใจมองหน้าทุกคนตรงๆเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ลูกจะตั้งใจฟังที่ทุกคนพูด เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ลูกจะทำตัวให้ดี นิชิมิยะ หาแผลเป็นที่เธอโดนตอนนั้น ผมได้ขอโทษเธอไปหรือยังนะ ขอโทษ ขอโทษนะนิชิมิยะ เธอยังโกรธฉันอยู่หรือเปล่า โถ่เว้ยบ้าชะมัด ผมน่าจะถามเธอว่านิชิมิยะรู้สึกและคิดยังไงกับผม ว่าแต่นิชิมิยะ ตัวฉันน่ะ
โชจัง วันนี้น้องสาวของลูกทำแพนเค้กไว้นะ
มาเรียอยากไปดูดอกไม้ไฟค่ะ
หนาวจังเลย ตอนนี้อุ่นแล้ว โอเค สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับผม ผมต้าวกบเขียวผู้น่ารักคนเด่นคนเดิมนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลงานการพากย์ A Silent Voice ผมหวังว่าทุกคนจะชอบและ enjoy ไปกับผลงานชิ้นนี้นะครับผม แต่จะชอบผมก็เหมือนเดิมเลยนะจุ๊บๆ <laughs> ถ้ามีจุดไหนที่ติดขัดหรือบกพร่องก็สามารถวิจารณ์กันได้นะครับ รออยู่นะ และแน่นอนเจอกันใหม่ในผลงานชิ้นต่อไปของน้ำพริกกะปิจิ้มเกลือนะครับผม